ผมเคยพูด ที่ใดที่หนึ่งสักที่ว่า ตั้งแต่เขามีชุมนุม อะไรเนี่ย บนมหาประชาชนกปส แล้วก็มีรัฐประหารกันผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมมี มีปัญหาทางความคิดมาก คือเป็นช่วงที่ผมต้องรีเฟล็กตัวเองทบทวนตัวเองทางความคิดอย่างสูงมากเลยทั้งที่ตัวเองก็อยู่กับประชาธิปไตยมา อยู่กับการต่อสู้ประชาธิปไตยมาสี่สิบกว่าปีห้าสิบปีเนี่ยนะฮะ ผมทบทวนว่าเอ๊ะมันมันมันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทย คนมองประชาธิปไตยอย่างไรคนคิด กับประชาธิปไตยอย่างไร หรือเราเองเข้าใจประชาธิปไตย ได้ถ่องแท้ได้ชัดเจนขนาดไหนซึ่งมันจำเป็นนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะพูดชวนให้คนเขาต่อสู้สนับสนุน แนวทางวิธีทางประชาธิปไตยเนี่ยความเข้าใจของเราต่อประชาธิปไตยความ เชื่อมั่นของเราต่อประชาธิปไตยเนี่ยมันจะต้องมั่นคงนะครับ ก็เป็นช่วงที่ผมทบทวนตัวเองค่อนข้างมาก อาจจะพอสรุปได้ดังนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าผมมองเห็นปัญหาว่า คนไทยจำนวนมาก ส่วนใหญ่เลยนะผมคิดว่า มองประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือ เพื่อบรรลุอะไรบางอย่าง มากกว่าการมองว่า ประชาธิปไตยเป็นส่วนประกอบของชีวิต หรือประชาธิปไตยเป็นวิถีชีวิต ของที่ควรจะเป็น หรือที่ตัวเองเป็น นะครับ อันนี้เป็นปมเลยเป็นปมที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออ พอมองงี้ก็อาจจะได้คำตอบ มากมายเลยจากปฏิกิริยาจากเสียงสะท้อนซึ่งได้รับฟัง จากคนต่างๆเกี่ยวกับไอ้ปัญหาทางการเมืองที่อยู่ในปัจจุบัน นะครับ เอ่อเพราะถ้าวิเคราะห์ทางวิทยาผมก็เคยพูดมาหลายครั้งว่าเออคนไทยไม่ตระหนักถึงเรื่องสิทธิ ความคิดเรื่องสิทธิมันค่อนข้าง ถูกนำมาจากต่างประเทศ เพื่อเอามาใช้ อธิบายการเมืองระบบการเมืองแบบประชาธิปไตยแต่ว่า คนทั่วไปไม่ได้ไม่ได้เห็นคุณค่าไม่ได้ไม่ได้เข้าใจมัน เต็มที่นัก ผมคิดว่า ถ้ามองมองในแง่นั้นก็ได้นะครับเป็นคำอธิบายหนึ่งแต่มองว่าเรามองประชาธิปไตยเป็นเครื่องมือมากกว่าเป็นส่วนประกอบของชีวิต ซึ่งจำเป็นจะต้องพิทักษ์รักษาเนี่ยอันนี้ทำให้เรามองประชาธิปไตย ด้อยลงไปกว่าที่ ในต่างประเทศหรือในที่อื่นซึ่งเขา พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเป็นสังคมประชาธิปไตยเป็นประชาธิปไตยเป็นประเทศประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะเราด้อยกว่าเขาในในประเด็นนี้นะฮะเราไม่ได้เห็นคุณค่าเราไม่ได้อุทิศตัวเองเพื่อพิทักษ์รักษา ประชาธิปไตย ใน ในแง่มุมนั้นนะครับเพราะถ้าคุณมองเป็นเครื่องมือปั๊บมันก็ ถูกวางทิ้งไว้ได้ถูกหยุดพักได้ ถูกเอามาใช้ ครึ่งหนึ่งส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เอ่อ ผมผม คิดว่าปัญหาเราที่เห็นได้ เอ่อเป็นภาพกว้างแล้วเรียงมาเป็นฉากๆเนี่ยนะฮะก็คือ ซึ่งซึ่งซึ่งทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับประชาธิปไตยขึ้นเนี่ย ผมคิดว่าปัญญาชน นักศึกษาหรือว่าชนชั้นกลางไทยเนี่ย ตื่นตัวขึ้นมาในช่วง สิบสี่ ตุลาและหลังมาจากนั้น คือคนเหล่านี้ เขาเรียกสมาทาน คือตอบรับโอบกอดประชาธิปไตยเนี่ยผ่าน สิ่งที่ตัวเองได้มาก็คือในเรื่องของ เสรีภาพ นะฮะ แล้วก็สิทธิหรือความเท่าเทียม ความรู้สึกเท่าเทียมกันกับคนอาชีพต่างๆกับทหารกับ ข้าราชการอะไรต่างๆเหล่านั้นนะฮะเราสมาทานกับตรงนี้ แต่ผมเองก็แปลกใจที่ในช่วงนี้ช่วงปัจจุบันเนี่ยเพื่อนหลายคนซึ่งเป็นคนร่วมรุ่นกันมาเนี่ยก็บอกว่า เราปกครองแบบนี้ก็ดี นะฮะเรามีทหารปกครองต่อไปเพราะบ้านเมืองมันจะได้สงบเรียบร้อย นะฮะไม่ไม่มีเรื่องวุ่นวายอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นคือคนเหล่านี้ก็คือสมาทานกับบางส่วนของประชาธิปไตยเท่านั้นเองคือเรื่อง สิทธิเสรีภาพถ้าเขายังรู้สึกว่าเขา เขาเขาพอมีเสรีภาพพอพูดได้ไม่ได้ถูกกระทบกระเทือนมากนะเขาก็ยังอยู่ต่อไปแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือว่าเออเขารู้สึกว่าสบายใจกว่า มีมีความสงบความเรียบร้อยอันนี้ก็อันนี้ก็เพราะฉะนั้น แม้กระทั่งคนที่เป็นที่มาของ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงใหญ่จากทหารมาสู่ประชาธิปไตยในบ้านเราคือ สิบสี่ ตุลาเนี่ยก็ยังมีความคิดอย่างนี้เนี่ย ก็น่าเป็นห่วงนะครับว่าเออปัญหามันถึงเกิดได้ว่าเราสามารถหยุดพักประชาธิปไตยได้เราสามารถใช้ประชาธิปไตยครึ่งหนึ่งได้